การ์ดแต่งงานแอริน ยุกตะทัต ไฮโซเบน เรียกได้ว่าความรักดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับคุณแอริน ยุกตะทัต ดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมาอย่างมากมายค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วเรียกได้ว่านับถอยหลังเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วสำหรับคู่รักคนดังแอริน จูงมือไฮโซหนุ่มเบน เบญจรงคกุล เข้าพิธีมงคลสมรสในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงแรม โฟร์ซีซั่น กรุงเทพ แอทพระยาริเวอร์ค่ะ ซึ่งว่าที่เจ้าสาวแอรินก็ได้โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งสุดคูลให้กับแฟนๆได้เห็นกันแล้ว ซึ่งมีเพื่อนคนบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น แสดงความยินดี อย่างเช่น เชียร์ที่คำพรเข้ามาคอมเมนต์ว่าปามาอีกค่ะ รวมไปถึงตั๊กบงกชที่ร่วมโพสต์ภาพการ์ดแต่งงานแสดงความยินดีด้วย